ต้นอ่อนของตอไม้จะหมดไปจริงเหรอ เมื่อเราได้ สับ รอบเปลือกไม้ บริเวณตอไม้ แล้วใช้น้ำผสมเกลือ ราดลงไป เมื่อผ่านไปสองเดือน จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เมื่อผ่านไปสองเดือน ก็จะไม่มีต้นอ่อน ของตอไม้เกิดขึ้น ถ้า เราสับบริเวณ รอบๆตอไม้ที่เป็นเปลือกไม้หุ้ม ได้ทั่วถึง ส่วนน้ำผสมเกลือที่ใช้ รดลงไปหลังจากที่เราสับ ก็จะช่วยทำให้ เปลือกไม้ ยุ่ย ง่ายขึ้น แต่ที่สำคัญ อยู่ที่ การสับบริเวณรอบๆ ตอไม้ให้เปลือกไม้เปื่อยยุ่ยไป แต่หลังจากที่เราได้สับ เปลือกไม้รอบๆตอไม้แล้ว รดด้วยน้ำผสมเกลือแล้ว บริเวณเปลือกไม้บางส่วน ที่อาจจะถูกดิน กลบทับอยู่ก็จะเริ่ม ได้สัมผัสกับแดดและฝน ต้นอ่อน เกิดขึ้นได้ในอนาคต เราก็หมั่นคอยดูเราก็สับเพิ่ม อาจจะไม่ต้องรดน้ำผสมเกลือแล้วก็ได้ พอสับละเอียดละเอียดโดยรอบ เปลือกไม้ก็จะค่อยๆเริ่มแห้ง แต่เนื้อไม้ด้านในเปลือกไม้ที่มีความสดอยู่ ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดต้นอ่อนได้ ก็ต้องหมั่นคอยดูและใช้วิธีการเดิมทำซ้ำได้ ถ้าตอไม้ที่มีเปลือกไม้โดยรอบที่เราได้สับ และรดน้ำผสมเกลือไว้ก่อนหน้านี้ ผ่านมาเดือนสองเดือน เริ่มเปื่อยยุ่ย หรือแห้งไปแล้ว โอกาส ที่จะเกิดต้นอ่อน จากตอไม้ ก็หมดไป แต่ต้องหมั่นสังเกตบ่อยๆ รอบๆตอไม้อาจจะยังมีบริเวณเนื้อไม้ด้านในเปลือกไม้ ที่ยังมีความสดอยู่ อาจจะมีความเสี่ยงเกิดต้นอ่อนได้ ถ้าเราเห็นก็สับเพิ่ม ความเสี่ยงในการเกิดต้นอ่อนจากตอไม้ ก็จะลดลง เมื่อต้นอ่อนจากตอไม้ ดูแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอีก เราก็ หาต้นไม้ที่สามารถปลูก คลุมดิน หรืออาจจะเป็นผักสวนครัวสมุนไพรก็ได้ ปลูกบริเวณรอบๆตอไม้ เพื่อ คลุมดิน คลุมตอไม้ ให้โอกาสการถูกแสงลดน้อยลง ก็จะช่วยทำให้การเกิดต้นอ่อนจากตอไม้ หมดไปในอนาคต